หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
สวัสดีครับ วัชรพงษ์ กาญจนกฤตนะครับ ชื่อเล่นชื่อหอ ถึงจะไม่หล่อเหมือนใครๆ แต่จริงใจและจริงจังครับ
เพราะฉะนั้นถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบ ดับไฟ
เอาไม่มีอ่ะ ไม่มีใครดับไฟเลยอ่ะ
โอโม่คนนี้ดียังไงอ่ะ
คือจริงๆตั้งแต่เขาออกมาแล้วอะเราเห็นว่าการแต่งตัวสไตล์เสื้อผ้าเขาแบบว่า ดูลุคดีดูรุกเลิศแต่เราก็อยากจะให้เขามารุกเราบ้าง
เขาดูน่ารักขนาดนี้เขาเป็นใครมาจากไหนอาชีพอะไร ดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญชมเลยค่ะ
สวัสดีครับฮอนะครับ วัชรพงษ์ กาญจนกฤตอายุ สามสิบเจ็ด ปี อาชีพช่างภาพอิสระ แล้วก็ช่างแต่งหน้าอิสระครับ งานที่เด่นอาจจะเป็นงานที่เป็นนายแบบ มีนายแบบเข้ามาจีบบ้างไหม ก็มีบ้างครับ ก็มีไลน์มาทักอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าแฟนใหม่หึง ก็คงจะต้องขอร้องให้เข้าใจ ก็เป็นอาชีพที่ผมทำรายได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องคุยกันนะครับ
พี่ไหนคุณลองโพสท่าดูนี่ออกมาข้างหน้า
ผมไม่ต้องโพสแล้วผมแค่ถอดเสื้อ
นี่นะโพส
ผมว่าพี่เขาต้องเลือกผมแน่นอน
โพสท่าโพสท่า
จริงเหรอจริงเหรอ
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ
ยกยกเสื้อหน่อยยกเสื้อยกเสื้อ
ถอดเสื้อนี่
เสื้อยกเสื้อ
อีบลอดมึงจะโพสท่าเหรอ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าจะคบกับผู้ชายคนนี้บอกเลยว่าเขามีกฎเหล็กของเขาถ้าพวกคุณรู้สึกไม่โอเคดับไฟได้ทุกเมื่อ
ก่อนที่เราจะไปเดทกัน อยากให้คุณรู้ว่าผมเป็นคนให้ความสำคัญกับมารยาทบนโต๊ะอาหาร ข้อ หนึ่ง ห้ามดูดฟัน ข้อ สอง ห้ามล้วงแคะฟัน เป็นกิริยาที่ไม่น่าดูเลย ข้อ สาม กินมูมาม ข้อ สี่ ห้ามกินเสียงดัง ข้อ ห้า ห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือ
จากเหลือ ยี่สิบเจ็ด ดับ สาม ตอนนี้ดับ ยี่สิบแปด เหลือ สอง แม่เกือบแบ็คเอาท์เหมือนกัน จีโน่คุณก็ดับไฟอ่ะ คุณโดนข้อข้อไหนที่คุณไม่ได้จริงๆอ่ะ
ห้าข้อเลยค่ะ ดัดฟัน
ดัดฟัน อ๋อ ดัดฟัน
แล้วไม่ไปห้องน้ำอ่ะ
ไม่ทัน
มันดูดด้วยค่ะ
แล้วกินมุมมามด้วยฮะ
กินมุมมามไม่แอบค่ะ
สดแบบโปรดโปรดเลยทีเดียว
สด
ดูดด้วย
เดทคุณไม่ได้ข้อไหนอ่ะ
เหมือนจีโน่เลย
สองคนนี้พี่จีโน่กับพี่เด็ดเนี่ยดัดฟันทำไมไม่ดัดสันดานดัดสันดานกันก่อน
เริ่มต้นจาก Trust Podium หน้านะฮะเป็นเจ้าหน้าที่การตลาด ส่วนตั้มนะฮะหนุ่มโสดจากสปปลาว
สำหรับ Trust กับตั้มนะครับ วันนี้มีแคมเปญมาให้ลองเล่นดูนะครับ เอออยากให้โพสท่ากับโพเดียมยังไงให้ถูกใจผมมากที่สุด โดยมีคอนเซปต์ว่าโดยมีคอนเซปต์ว่า
เฮ้ยเขามีคอนเซปต์
สวยแพง
นี่ดูคุณดูคุณดู อ่า ดับไฟหนึ่งคนพายหนึ่งคนมาเจอเราครับ
โอเคครับ